เรียกได้ว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคจริง ๆ นะครับ อายุไม่ใช่อุปสรรคจริงๆครับท่านผู้เกียรติครับ เสียงปรบมือดัง ๆ นะครับ ให้กับท่านเศรษฐีสุรศิลป์นะครับ ท่านกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสถานพินิจจังหวัดยโสธรนะครับ อายุ 87 ปี มีเค้กอีกหนึ่งก้อนด้วยนะครับผม เค้กหนึ่งก้อน มอบให้กับ
เค้กอีกหนึ่งก้อนจะให้ผอ.
ท่านผอ.ครับ
ที่อุตส่าห์ ทำให้ท่านได้รับรางวัลได้ นะครับ แค่นั้น ก็เดี๋ยวไปทำ ชื่นชมและขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผอ.มากนะ เอาเค้กไปทานระวังน้ำตาลขึ้นเยอะ
เค้กน่ารักมากเลยครับท่าน โอเค ท่านผู้เกียรติครับขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับท่านผอ.รวมถึงท่านเศรษฐีท่านภรรยานะครับ รวมไปถึงท่านอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนพันตำรวจโทวรรณพงศ์
เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสุขของพวกเรา แล้วก็ผมเชื่อว่าท่านก็มีความสุขด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับเดินทางกลับปลอดภัยทุกท่านขอบคุณพบกันปีหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ จากจังหวัดจันทบุรีค่ะโอ้ยเมื่อกี้แบบแอบน้ำตาไหลคือยินดีแบบว่าคือคุณลุงแกอายุ 87 แล้วค่ะเป็นกรรมการค่ะเราใช่ไหมคะก็คือเรียกว่าอยู่กันแล้วไม่ใช่มาคนเดียวมากับแฟนของแกด้วยเรียกได้ว่าแสดงว่าการที่เป็นกรรมการของเรานั้นเป็นด้วยหัวใจกันจริงๆนะคะก็ปลื้มปิ่มแล้วก็เชื่อค่ะว่าทุกคนมาด้วยใจที่มีแต่ให้เพราะพินิจได้รักพิทักษ์ด้วยใจค่ะนะคะมีทั้งท่านอธิบดีเองนะคะแล้วก็ทีมงานปีนี้อยากบอกเลยตั้งแต่แบบที่เรามีส่วนร่วมมาปีนี้การบริหารจัดการค่อนข้างดี management ดียกเว้นเมื่อคืนพิธีกรเปลี่ยนเป็นเราแทนหยอกล้อเล่นค่ะ <laughs> แต่ว่าทุกคนตั้งใจความตั้งใจเนี่ยเต็มที่จริงๆนะคะก็ถือว่าปีนี้ success สุดๆแล้วหวังว่าปีต่อๆไปก็ทุกคนก็จะร่วมด้วยช่วยกันและที่สำคัญค่ะเครือข่ายเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะอย่างพลอยเองที่มาจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะพลอยคนเดียวพลอยจะถือว่ารางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลของจังหวัดที่เราจะคืนเด็กดีสู่สังคมไปด้วยกันค่ะและทุกจังหวัดก็เช่นเดียวกันค่ะ
ชื่อสุพนีงามสง่าค่ะ อดีตเป็นข้าราชการครูบำนาญเพื่อนใหม่เยอะๆเลยค่ะทั้งรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานก็ขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ย มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้วันกรรมการสงเคราะห์ก็รู้สึกประทับใจนะคะว่ากรมพินิจจัดให้ เชิดชูเกียรติพิธีกรรมการสงเคราะห์รับรางวัลทั้ง3ระดับนะคะมีระดับกรมระดับดีมากระดับดีซึ่งรางวัลก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับกำลังใจดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีที่รวมตัวกัน77จังหวัด ซึ่งวันนี้เราได้รับนโยบายดีๆท่านอธิบดีก็ ให้คำมั่นสัญญาว่า กรรมการสงเคราะห์ทุกท่านจองตั๋วได้เลยนะคะถ้าวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมปี 67 มีแน่นอนค่ะ แล้วเราจะรวมตัวกันดีๆอีกครั้ง และเติมพลังเพื่อไปดูแลลูกๆเราที่สถานพินิจแต่ละจังหวัดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับท่านประธานกรรมการสงเคราะห์นะคะ ของสถานพินิจจังหวัดนราธิวาสของเรานะคะ ซึ่งคุณนะคะท่านกรรมการสงเคราะห์ทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านที่บินมารับรางวัลที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ทั้ง9ท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านกรรมการสงเคราะห์นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ดูแลเด็กของเรานะคะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับกรรมการสงเคราะห์ทุกท่าน จากทั่วประเทศจากจังหวัดสงขลาครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ ได้เห็นกรรมการสงเคราะห์มากหน้าหลายตา ซึ่งเราไม่ได้เจอกันปีละครั้งนะฮะก็หวังว่าปีหน้าเราคงจะได้เจอกันอีกนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้รับ รางวัลในปีนี้ ก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยความเข้มแข็งนะฮะ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมจันยากำไรเพชรนะเป็นประธาน คณะกรรมการสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ก็ดีใจที่กรมจัดให้ มา รับรางวัลก็เหมือนกับจัดให้เราได้มาพบปะกับเพื่อนๆนะก็ดีใจที่ได้มาเจอวันนี้ดีใจมากเจอพี่อีกแล้วแหละฝาก พ่อแม่ที่เป็นคณะกรรมการสงเคราะห์ทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอขอบคุณ กรมพินิจนะขอบคุณท่าน อธิบดีที่มาแจกรางวัลแล้วก็ ขึ้นมาบรรยายให้พวกเราได้ทราบแล้วก็ ช่วยให้เรา แสดงความคิดเห็นนะก็ขอขอบคุณครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะดิฉันพิกุลเขจรศาสตร์ รองประธานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้มาก็ มีความสุขมากค่ะแล้วก็ได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ ก็ที่สำคัญก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเราได้มาเจอกันก็ยินดีนะคะแล้วทุกๆปีขอให้เราได้เจอกันตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักเธอมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก